ถ้าคุณกำลังฟังข้อความนี้อยู่ ตอนนี้ผมตื่นแล้ว และสิ่งที่ผมต้องการอย่างเดียว คือการขอให้คุณช่วย สิ่งที่คุณสามารถช่วยผมได้ คือการฟังเรื่องราวนี้จนจบ แต่ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกัน ผมต้องขอบอกก่อน ว่าการที่คุณฟังมันต่อไปเรื่อยๆ มันจะทำให้ชีวิตทุกอย่างในชีวิตคุณอยู่ในความเสี่ยง แต่ก็นะ ถึงจะพูดอย่างนั้น แต่ก็ขอร้องอีกครั้งหนึ่ง ได้โปรด ฟังเรื่องราวนี้ให้จบ เพราะว่าตัวผมเองก็ต้องจบเรื่องราวนี้ให้ได้ และวิธีการเดียวที่จะจบเรื่องราวนี้ คือการที่คุณต้องฟังต่อให้จบ เรื่องทั้งหมดมันผ่านมากี่เดือน หรือผ่านมากี่ปี ผมจำไม่ได้เลย แต่สิ่งที่สามารถจำได้อย่างชัดเจน คือทุกอย่างที่เกิดขึ้น เหมือนกับฝันร้ายที่กลายเป็นความจริง ปัญหาต่างๆ มันถาโถมใส่ชีวิตผมจนกระหาฝน ทำลายชีวิตเอาทุกอย่างที่เคยเป็นของผมไป แม้กระทั่งความเป็นคน ไม่มีอะไรเหลือ ไม่เหลืออะไรเลย และผมก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ หรือเกิดขึ้นตอนไหน จนกระทั่งผมเริ่มสังเกตเห็นมันได้ตอนที่ผมทำงานอยู่ หมายถึงงานเก่าที่ผมทำอยู่ เป็นช่วงเวลาก่อนที่ผมจะย้ายเข้าไปในบ้าน ที่ในบ้านหลังนั้นมันถูกเติมเต็มด้วยเงา และเพียงการมองพวกมันก็ทำให้เกิดอาการไมเกรนทั่วหัวไปหมด และผมเริ่มสังเกตเห็นมัน ก่อนที่ผมจะหนีออกจากอพาร์ตเมนต์ตัวเอง ที่ภายในอพาร์ตเมนต์มันมีห้องหนึ่ง ที่ตอนผมใช้มือแตะที่บานประตู ความรู้สึกแปลกประหลาดมันก็แผ่ซ่านทั่วร่างกาย ย้อนกลับไปประมาณสองปีก่อน ตอนนั้นผมทำงานอยู่ แล้วผมก็ทำงานตัวเองได้ดี แต่แล้วจู่ๆพอไม่กี่เดือนผ่านมา ผมก็ถูกย้ายตัวไปที่แผนกใหม่โดยไม่ทันตั้งตัว ไม่มีใครบอกเหตุผลให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น หรือเหตุผลที่ย้ายผมเพราะอะไร แต่พอถามใครก็ตาม ดูเหมือนจะไม่มีใครสามารถตอบได้เลยว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร ผมเลยได้แต่คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าฝ่ายแผนกเราไม่ได้มีหัวหน้างานก็ได้ แต่พูดตามตรง ถึงจะไม่มีหัวหน้างาน แต่ว่างานที่ผมทำออกมาก็ยังดีเหมือนเดิม ในช่วงนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตผมต้องดิ้นรน ห้องที่ผมย้ายไปอยู่ใหม่เป็นสำนักงานแบบเปิด ผนังก็เป็นลายจุดและจุดพวกนั้นก็ถูกวางไปทั่วห้อง มันดูแปลกและก็แสบตา แต่สิ่งที่แปลกกว่านั้นคือเงา ตอนที่ผมเริ่มสังเกตเห็นมัน แต่ว่าพอลองย้อนนึกดูกลับไป ก็รู้สึกคุ้นเคย เหมือนกับว่าผมเคยเห็นมันมาก่อน ตอนที่ผมอยู่ในอพาร์ตเมนต์ตัวเอง เงาที่คล้ายกันมันคืบคลานออกมาจากใต้ประตูในอพาร์ตเมนต์ผม ตอนที่ผมสังเกตเห็นมัน ผมก็คิด ว่าบางทีอาจจะเป็นเชื้อรา ผมเลยทำการร้องเรียนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไปที่หัวหน้าแผนก แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือการที่เขาไม่ได้สนใจ แต่ในทางกลับกัน ตอนที่ผมเล่าให้เขาฟัง ท่าทางที่เขาตอบกลับมาดูเหมือนจะมีแต่ความกลัวและความตกใจ และที่แย่ที่สุด คืองานที่ผมต้องทำเนี่ย มันมีเยอะมากๆ ไม่มีการบีบงาน ไม่มีอะไรเลย มีแต่ deadline ต้องส่งให้ทันเวลา สิ่งที่มันกองให้ผมทำไม่ต่างจากเอกสารที่ต้องทำมาหลายเดือน เอกสารกองพะเนินเป็นภูเขารอให้ผมทำ หัวหน้างานคนใหม่ของผมไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่าง ตอนที่ผมบอกเขาขอให้เขาช่วยหาวิธีทำให้คราบบนผนังมันหายไปไอ้คราบคล้ายๆเงาที่มันเกิดขึ้นนะ แต่ถ้ามองย้อนกลับไปพอคิดดีๆดู ดูเหมือนคราบพวกนั้นมันจะไม่ใช่เงาแต่ก็ไม่สามารถบอกได้อย่างชัดเจนว่ามันคืออะไรกันแน่หรือมันถูกสร้างขึ้นมาจากอะไร ตอนที่มองดูสีดำของมันก็เหมือนกับสีขี้เถ้า แต่ตอนที่เอามือไปสัมผัส มันก็มีความลื่นเหมือนกับเมือก ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ตอนที่ใช้มือสัมผัสเข้าไป ก็เหมือนกับว่ามีเงามาปกคลุมมือผมอย่างไรอย่างนั้น หลังจากการขอความช่วยเหลืออยู่หลายครั้งและไม่มีการตอบกลับ ผมเลยตัดสินใจทำความสะอาดเอง แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ผล ทำทุกวิถีทางแต่ก็ไม่สามารถหาวิธีทำความสะอาดคราบนี้ออกได้ ไม่นานผมก็ถูกบอกให้หยุดทำอย่างนั้น พวกเขาพูดกับผมบอกว่าผมยังมีเรื่องสำคัญอีกหลายอย่างที่ต้องทำ ในช่วงนั้นผมรู้สึกเหมือนกับว่าหัวหน้างานผมเนี่ย พยายามโยนความผิดทุกอย่างให้กับผมตลอด ตำหนิผมต่อว่าผมเหมือนพยายามเอาตัวเองรอดอยู่คนเดียว และทางฝั่งสำนักงานใหญ่ก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่มีการทำอะไรเลย ไม่มีการ support ด้านไหนเลย เหมือนกับว่าทางฝ่ายบริหารระดับสูงมันแขวนอยู่บนเส้นด้ายยังไงอย่างนั้น ทุกแผนกรอบตัวผมดูเหมือนว่าพนักงานทุกคนกำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตอย่างหนัก ก็ผมก็พอรู้ปัญหาอยู่แล้ว ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือการที่เรามีพนักงานน้อยเกินไป การทำงานอย่างหนัก ทั้งฝ่ายเอกสารงานทุกอย่างที่ไม่มีการบีบเข้ามา มันทำผมแทบบ้าทำผมรู้สึกป่วยตลอดเวลา แต่ที่มันเริ่มแย่จริงๆคือตอนที่ผมเริ่มสังเกตเห็นเงาพวกนั้น มันเริ่มมีมากขึ้น จากปกติที่สามารถเห็นได้แค่ในห้องออฟฟิศผมตอนนี้กลับเห็นมันได้ทั่วสำนักงาน และทุกครั้งที่สายตาได้เหลือบมองเห็นเงา ความปวดหัวและความเจ็บไมเกรนมันก็จะเกิดขึ้นเหมือนหัวผมจะระเบิด สุดท้ายผมก็ทนต่อไม่ไหว ผมไม่สามารถใช้ชีวิตแบบนี้ได้ ตามจริงก็รู้สึกอายที่ต้องพูดอย่างนี้ แต่ว่าตอนนั้นผมหนีออกจากงานตัวเอง ผมทำการจ่ายเงินเพื่อยกเลิกสัญญาจ้างงาน และต่อมาผมก็ได้ซื้อบ้านหลังหนึ่งไว้ในพื้นที่ห่างไกลก่อนจะทำการแพ็คข้าวแพ็คของและย้ายไปอยู่ที่นั่น ทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง แต่ตอนนี้เท่าที่ผมจำได้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเหมือนว่ามันค่อนข้างสับสนนิดนึง เท่าที่ผมจำความได้ตอนที่ซื้อบ้านหลังนั้นเมื่อสองปีก่อน ผมคำนวณจากรายได้ที่ตัวเองมีค่าใช้จ่ายต่างๆทั้งเงินเดือนทั้งเงินเก็บก่อนเริ่มงาน แต่กลายเป็นว่า เงินที่ผมมีมันไม่พอซื้อบ้านนั่นเลยนะ เงินที่ผมมีไม่ใช่แค่ไม่พอซื้อบ้านแต่กับแค่รถยนต์ที่ผมจอดไว้หน้าบ้านตัวเองเนี่ยผมยังไม่มีปัญญาซื้อเลย แต่กลายเป็นว่าเมื่อเดือนก่อน ผมกลับตื่นขึ้นมาในบ้านหลังนี้ และรู้สึกเหมือนกับว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่ของผมเลย เหมือนกับเป็นความฝัน เหมือนกับว่าสิ่งที่ผมทำมาทั้งหมดเป็นการดิ้นรนในความฝันของตัวเอง นี่ผมซื้อบ้านหลังนี้มาเหรอ ผมซื้อบ้านหลังนี้มาเมื่อไหร่ หรือแม้กระทั่งว่าผมย้ายมาเมื่อไหร่ แล้วทำไมเฟอร์นิเจอร์ในบ้านมันถึงมีเต็มไปหมด หรือแม้กระทั่งว่าทำไมผมถึงซื้อบ้านที่มีสามห้องนอน ทั้งที่ตัวผมก็อยู่คนเดียว แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกัน สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างที่ผมผ่านมา ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่เลย ผมกลับรู้สึกโล่งใจด้วยซ้ำ ผมหนีออกมาจากที่นั่นได้ หนีจากผู้คนที่น่าสังเวช มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ ตอนนี้ผมมีบ้าน มีเงินเก็บ ผมสามารถเริ่มทุกอย่างใหม่ได้ ตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นแหละ จนกระทั่งตอนที่ผมเปิดห้องหนึ่งขึ้นมา และเห็นเงาดำปกคลุมทั่วโต๊ะ คอมพิวเตอร์ และเก้าอี้ มันถูกเงาสีดำพวกนั้นปกคลุมทั่วไปหมด ตอนที่ผมเห็นมัน อาการปวดไมเกรนก็กำเริบขึ้นมาอีกครั้ง จริงอยู่ที่นี่มีแค่ไม่กี่ตัว แต่ว่าเพียงแค่การมองดูพวกมันเนี่ย ก็ทำให้ผมสับสนและงุนงงไปหมด ตอนนี้ผมออกไปข้างนอกไม่ได้ แม้กระทั่งข้างนอกห้องตัวเอง มันมีหลายครั้งก่อนหน้าที่ผมออกไปข้างนอก ผมจะเห็นผู้คนที่จับจ้องผม สายตาที่จ้องมองมา มันทั้งรุนแรงและหยาบคาย และเช่นเดียวกัน เงาพวกนั้นมันเริ่มตามผมมา ผมที่หลายคนพูดถึงเงาพวกนั้น แต่เขาไม่ได้คุยกับผม ผมรู้ดี พวกเขาเกลียดผม คนในหมู่บ้านเริ่มพูดถึงเงาประหลาดที่พวกเขาเจอ พวกเขาพูดถึงมันตามกระทู้ข่าวแม้กระทั่งตาม เฟซบุ๊ก หรือว่าเพจอื่นๆ ตอนนี้เงาพวกนั้นมาได้กลืนกินเข้ามาในหมู่บ้าน และวิธีการที่คนเหล่านั้นพูดถึงมัน ถึงแม้ผมจะรู้อยู่ว่าเขาไม่อยากพูดถึงมันมากเท่าไหร่ แต่วิธีการที่เขาอธิบายถึงรูปร่างของเงานั้น ทำให้ผมเริ่มจำได้แล้วว่าของมันคืออะไรกันแน่ การเปรียบเทียบกันที่ผมไม่อยากคิดจนถึงตอนนี้ ที่ผมพยายามหลีกเลี่ยงในการคิดถึงมันมาตลอด ในตอนนั้น ตอนที่พวกเงาสีดำ มันค่อยๆคืบคลานเข้ามาบนถนน เงาพวกนั้นที่โดนกับแสงสว่างก็ได้ปรากฏรูปร่างอย่างชัดเจน รูปร่างของมันเหมือนกับซากศพ แขนอันยาวเหยียด หัวยืดออก และขาบิดเบี้ยว ภาพตรงหน้ามันผิดเพี้ยนไปหมด พวกมัน ร่างพวกนั้น ถ้าจ้องมองดีๆ จะเห็นได้ว่ามีส่วนหนึ่งในร่างกายพวกมันที่มีความคล้ายกับร่างคน จากทั้งหมดที่ผมเห็นมาทำให้ตอนที่ผมคิดว่าตัวเองจะกลายเป็นบ้า ไม่หรอก ตอนนี้ผมกลายเป็นคนบ้าไปแล้ว ผมตั้งกระทู้ถามหาในออนไลน์ว่าจะมีใครช่วยผมได้ไหม แต่สิ่งที่มีคนตอบกลับมา เขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ภาพทุกอย่างที่ผมเห็นน่าจะเป็นความทรงจำที่ผิดเพี้ยน หรืออาจจะเป็นโรคความจำเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ แต่สิ่งที่คอมเมนต์พวกนั้นตอบกระทู้ผมกลับมา มันก็ไม่สามารถอธิบายถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผมได้ แต่พอลองคิดตามแล้ว มันก็ไม่มีเหตุผลอื่นเลยที่สามารถอธิบายสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าจริงๆ ผมก็รู้สึกว่าในชีวิตผม มันมีบางอย่างที่หายไป เหมือนช่องว่างขนาดใหญ่ที่มันหายไปในชีวิต ผมจำไม่ได้ว่าช่วงเวลาในสมัยเด็กตัวเองเป็นยังไง สิ่งเดียวที่จำได้ คือตอนนั้นผมอยู่คนเดียวมาตลอด อยู่คนเดียวมาตั้งแต่แรก ผมพยายามคิดแล้วคิดอีก ทั้งที่สิ่งนี้ไม่น่าเป็นไปได้เลย เหมือนกับว่าชีวิตก่อนหน้าที่ผ่านมา ผมไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้ มีความคิดหรืออะไรก็ตามแต่ ใช้ชีวิตเหมือนไม่ใช่คน แต่เหมือนกับสิ่งของที่เคลื่อนไหวตามกลไกของมัน ผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งมันเคยมีบางสิ่งที่มอบความหมายในการมีชีวิตให้กับผม แต่ความจริงมันไม่เคยมีตั้งแต่แรก เหมือนกับพวกมันเป็นความคิดที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อชี้นำผม นำทางผมในแบบที่มันต้องการ สำหรับผม โลกนี้มันแบนราบ ทุกอย่างที่ผมทำได้คือการหากิจกรรมแต่ละอย่างแต่ละวันที่ผมสามารถมีส่วนร่วมในนั้นได้ ยอมแพ้และยอมจำนนกับการทำงานอย่างไม่จบไม่สิ้น และต้องรับรู้ถึงความเกลียดชังและความกลัวของทุกคนที่มีอยู่รอบตัว ผมไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าทำไมตอนที่ผมไปที่โรงพยาบาล ตอนที่ผมพยายามจะเข้าแอดมิดกลับไม่มีใครรับผมสักคน ผมจำไม่ได้ว่าตัวเองไปมากี่ที่แล้ว ทันทีที่ผมเดินเข้าไป พนักงานต้อนรับก็สั่งให้ผมอยู่กับที่ เขากรีดร้อง พวกเขาตะโกน พวกเขาขู่ผมว่าจะเรียกพนักงานรักษาความปลอดภัยมา ตอนที่ผมมองดูพวกเขา แพทย์ นางพยาบาล พนักงาน พวกเขาดูเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก ใจผมก็อยากถามพวกเขาว่าเขามีอาการปวดหัวหรืออาการไมเกรนเหมือนกันหรือเปล่า แต่ผมว่าผมคงอยู่ได้ไม่นานพอ ด้วยผลบางอย่างหรืออะไรก็ไม่รู้ ผมรู้สึกว่าโลกทั้งหมดที่ผมอยู่ตอนนี้มันเริ่มแปลกไป มันเริ่มผิดเพี้ยนไปหมด ทุกคนบนโลกเริ่มใจร้ายต่อกัน โหดเหี้ยมต่อกัน แต่ว่าพวกเขา สิ่งที่พวกเขาเกลียดที่สุดคือผมเอง บางทีคำที่ถูกต้องจริงๆอาจจะไม่ใช่คำว่าเกลียด แต่ว่าพวกเขากำลังหวาดกลัวผมอยู่ มันมีบางอย่างในตัวผมที่ไม่เหมือนพวกเขา และความผิดแปลกนั้นเป็นสาเหตุของความกลัว สุดท้ายผมก็มาถึงทางตัน และตัวเลือกเดียวที่ผมมีคือการไปหาตำรวจ เงาพวกนั้นจะคงจ้องมองผมอยู่ผ่านกรงเหล็ก ระหว่างตำรวจพวกนั้นฟังเรื่องราวที่ผมเล่า ระหว่างนั้นพวกเขาก็ขังผมไว้ พวกเขากล่าวหาผมในข้อหาที่มากที่สุดเท่าที่ทำได้ เขาไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าผมเกิดที่นี่ แต่ใช่ ผมก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตัวเองเกิดที่นี่จริงๆหรือเปล่า ผมไม่รู้จักพ่อแม่ผมด้วยซ้ำ ไม่เคยถูกใครเลี้ยงดูมา สิ่งที่จำได้ สิ่งที่เรียนรู้มาทั้งหมด ผมสอนตัวเอง ภาษา การอ่าน การพูดคุย การแต่งตัว การรักใครสักคน หรือการรู้สึกถึงใครสักคนที่จับมือผมอยู่ การเชื่อใจใครสักคน หรือการที่รู้ว่าความเกลียดชังคืออะไร หรือการรู้สึกผิดหวังในตัวเอง เวลาทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดี หรือแม้กระทั่งความรู้สึกภาคภูมิใจ เวลาทำสิ่งที่ถูกต้องให้กับคนอื่น ทุกสิ่งพวกนั้นเป็นสิ่งที่ผมสอนตัวเอง และเรียนรู้มากับมือ หลังจากตำรวจพวกนั้นฟังสิ่งที่ผมเล่าเสร็จ หนึ่งในพวกเขาก็ต้องการยิงผมทิ้งทันที อีกคนหนึ่งก็บอกว่าต้องการส่งผมออกนอกประเทศ แต่ว่าตำรวจอีกคนหนึ่ง ถึงจะเห็นได้ชัดว่าเขาเกลียดผม แต่สายตาเขาก็จ้องมองที่เงา ก่อนจะกลับมาจ้องมองที่ผม แต่ผมเห็นได้ว่าสิ่งที่เขาเกลียดชังที่สุดไม่ใช่ตัวผมในตอนนี้ แต่เป็นความจริงที่ว่าเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นไม่มีอะไร make sense สักอย่าง ทีละนิดถึงจะไม่มาก แต่ตำรวจคนนั้นสิ่งที่เขาทำได้ประกอบร่างผมขึ้นมา ชิ้นส่วนที่หายไปได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้เพื่อนเขาจะค้นดูสิ่งทุกอย่างที่ผมมี แต่สิ่งที่ตำรวจคนนั้นทำคือการรักษาผม ผมซื้อบ้านนี้ได้ยังไง หรือทำไมผมถึงออกจากงานเก่าตัวเอง ผมย้ายมาที่นี่ได้ยังไง หรือว่าเงาพวกนี้คืออะไร และสิ่งที่อยู่ในห้องที่ผมไม่กล้าเข้าไปคืออะไร คำถามมากมายที่ถูกถามเข้ามา คำถามที่ว่าผมเกิดขึ้นมา ไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ ไม่มีใครคอยสอนเรื่องราวต่างๆ จะสามารถเติบโตขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ยังไง นั่นแหละ ผมก็สงสัยเหมือนกัน มันเป็นสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นั้น ก็กลายเป็นตัวผมในตอนนี้ สุดท้ายพวกเขาก็ปล่อยตัวผม พวกเขาพูดกับผมว่าอีกไม่นานเขาจะเรียกตัวผมกลับมาสอบสวนอีก แต่ผมรู้ตัวดี ว่าความจริงมันไม่มีความจำเป็นที่ต้องทำอย่างนั้นอีกต่อไป ผมไม่ค่อยคิด และความคิดผู้นั้นค่อยๆก่อตัวขึ้นมา ความคิดถึงสิ่งบางอย่างที่มันได้เปลี่ยนแปลงชีวิตผมจากหน้ามือเป็นหลังตีน ผมไม่สามารถเกิดขึ้นบนโลกนี้ด้วยตัวคนเดียวได้ บางอย่างได้พลากสิ่งนั้นไป พลากความรัก พลากเพื่อนหรือมิตรสหายจากโลกใบนี้ไป หายจากประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล และอย่างช้าๆ โลกนี้มันได้เปลี่ยนไป สิ่งรอบตัวผมก็เริ่มเล็กลงจนเหมือนไม่มีอยู่จริง ตอนกลับมาที่บ้านและเปิดดูรูปภาพในอัลบั้ม อัลบั้มพวกนั้นกลับว่างเปล่า ตอนเปิดมาแต่ละทีก็เห็นเป็นช่องว่างที่ถูกทำลายด้วยไฟ ถึงบางจุดจะไม่มีรอยไฟไหม้ แต่ก็เป็นหลักฐานว่าครั้งหนึ่ง ในอัลบั้มนี้มันเคยมีความทรงจำที่ผมเคยผ่านมาอยู่ ความทรงจำมาย้ำเตือนว่าครั้งหนึ่ง มีคนเคยสอนผมว่าการผูกเชือกรองเท้านั้นผูกยังไง สอนผมว่าพ่อกับแม่คือใครหรือเป็นอะไร ใครสักคนกำลังรอคอยผมอยู่ที่นี่ และใครสักคน ได้มีชีวิตอยู่ที่นี่ก่อนที่ผมจะมา แต่ว่ามีบางสิ่งได้กลืนกินมันเข้าไป ทำลายพวกมัน มันทำลายทุกอย่างที่ครั้งหนึ่งเคยแสดงให้ผมเห็นว่าความรักและความเมตตา ความใจดีนั่นคืออะไร และสิ่งที่มันหลงเหลือทิ้งไว้ให้คือความทุกข์ยากระกำใจ ผมมีใบสูติบัตรที่ตอนนี้ลายเซ็นที่เคยมีตอนแรกมันก็หายไป แต่ผมรู้ดีว่าบนโลกนี้ผมมีตัวตนอยู่ สิ่งที่ผมต้องการคือการได้ชีวิตผมกลับมา ผมต้องการสิ่งที่มันหายไป สิ่งที่ผมสูญหายไป และผมรู้ดีว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่ และเริ่มต้นขึ้นที่ไหน ทุกอย่างมันเริ่มต้นที่อพาร์ตเมนต์นั้น ในห้องนั้น ความกลัวยังคงเกิดขึ้นตอนที่ผมจะเปิดประตู ครั้งหนึ่งผมเคยเปิดมันเข้าไป และสิ่งที่ผมเห็นภายใน คือบางอย่างที่มันรักผม และสิ่งที่ผมรัก แต่สิ่งที่มันทำกับตัวเองมันยากเกินที่จะยอมรับได้ ที่จะเข้าใจ และจดจำมันได้ เพราะว่าการยอมรับว่ามันเกิดขึ้น มันคือการยอมรับว่าคนที่ทำเรื่องทั้งหมดคือตัวผมเอง ผมเลยปิดประตูบานนั้น ลงกลอนมัน และพยายามลืมเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น ผมปิดประตูบานนั้นเพราะมันขอมากเกินไป สิ่งที่อยู่ภายในมันคาดหวังมากเกินไป มันอยากเป็นความรักของโลกใบนี้ อยากเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ผมไม่ได้รักมัน แต่มันต่างหากที่รอคอยความรักจากผมอยู่ และสิ่งที่มันต้องการคือการที่ผมคลานกลับมาหามัน และอ้อนวอนขอความเมตตาจากมัน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน บางทีทุกอย่างอาจจะเริ่มต้นขึ้นที่นี่ ซึ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ ผมก็พยายามเต็มที่แล้วที่จะแก้ไขมัน ใช่ไหม ทุกอย่างที่ผมทำมา ผมก็มีวิธีรับมืออยู่แล้ว ผมสามารถรับผิดชอบทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นได้ ผมต้องจบทุกอย่างที่ผมสร้างขึ้นมา ปิดวงจรอุบาทที่ผมสร้างมาขึ้นมา และวางรากฐานมาด้วยตัวเอง หากไม่มีการเอาใจใส่ และการมีความเมตตากรุณาต่อกัน โลกจะเริ่มเคลื่อนไหวด้วยตัวมันเอง ดำเนินชีวิตตามวงจรของการมีอยู่ ไร้เป้าหมาย จนกระทั่งโลกมันจะเผาตัวเองจนหมดสิ้น ตอนนี้ผมต้องรีบแล้ว ตำรวจคนนั้นคงจะเริ่มหาตัวผมแล้ว ถ้าหากพวกเขาเริ่มกังวล ถ้าพวกเขาเริ่มใส่ใจผมขึ้นมา สิ่งที่มันอยู่หลังประตูก็จะกลืนกินพวกเขาเข้าไป และผมจะไม่ได้เจอพวกเขาอีก หรือบางทีอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเขาที่ได้ตามผมมาก็ได้ และถ้าหากเป็นแบบนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมยังรวบรวมมาได้ในตอนนี้ก็จะสูญหายไปตลอดกาล ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพยายามประกอบมาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้น ทุกอย่างจะว่างเปล่า ผมจะกลายเป็นคนที่ทั้งภายในภายนอกก็ว่างเปล่าและกลวงเปล่า สิ่งที่อยู่ภายหลังประตูบานนั้น มันก็จะกลืนกินผมและทุกอย่างที่ผมมี แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างก็โอเคแล้ว เพราะว่าพวกเราสองคนก็ได้คุยกันจนจบใช่ไหมล่ะ เรื่องที่ผมเล่ามาทั้งหมด ขอแค่คุณสนใจมันแค่นิดหน่อยก็พอแล้ว เพราะว่าผมก็ต้องใช้เวลาในการคิดอะไรหลายๆอย่าง และการที่คุณฟังจนจบมันจะช่วยได้มากเลย ที่ผมจะใช้เวลาในการคิดน้อยลง เพราะท้ายที่สุดในสุดปลายทางคือความว่างเปล่า เงาอันว่างเปล่าที่มันทำลายชีวิตผม และทำลายทุกอย่าง และถ้าเกิดว่าคุณฟังจนถึงตอนนี้ ยิ่งคนฟังมากขึ้นเท่าไหร่ ฟังหลายครั้งมากขึ้น ตัวผมเองและพวกคุณจะมีเวลามากขึ้น สุดท้ายนี้ผมต้องขอโทษพวกคุณจริงๆ แต่ผมได้เตือนคุณแล้ว สิ่งนี้ทุกอย่างต้องใช้เวลา ทุกอย่างย่อมมีเวลาของมัน และตอนนี้ถึงผมจะอยู่ห่างไกลมากๆกับสิ่งที่ผมเคยอยู่ตอนแรก เอกสารทุกอย่างที่มันเคยเก็บข้อมูลผมไว้ก็ได้หายไป ไม่แน่ว่าสิ่งเดียวที่มันเป็นข้อได้เปรียบของผมตอนนี้ คือในอีกไม่ช้า ผมอาจจะกลายเป็นผีที่ไร้ตัวตน และในการเดินทางอันยากลำบาก ผมอาจจะลื่นล้มในการเดินทางกลับบ้านของตัวเองก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าสุดท้ายผมมาหาคุณจนเจอแล้ว ถ้าอาการไมเกรนที่คุณเป็นมันเริ่มแย่ลงมากขึ้นเรื่อยๆ และคุณรู้สึกว่าตัวเองเริ่มถูกกลืนกิน รู้สึกได้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิต มันกลายเป็นความมืดอย่างสมบูรณ์ ผมขอโทษ สิ่งที่ผมจะแลกตอบกับคุณที่คุณฟังจนจบ คือผมจะพยายามจำคุณให้ได้ ผมจะแก้ไขมัน ผมสัญญา ขอบคุณ สวัสดีครับผม Darken Story เองครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปผมนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์แนะนำติชมเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ จะฟังเรื่องแบบไหนคอมเมนต์ข้างล่างได้เลย สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีครับ